สวัสดีค่ะ คุณหมอชื่อทันตแพทย์หญิงกุลปรียา วิริยะอมรชัย เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางจัดฟันประจำที่ Smile & Co ค่ะ เรามารู้จักและทำความเข้าใจกับการจัดฟันดามอนกันค่ะ การจัดฟันดามอนหรือ Damon System เป็นนวัตกรรมการจัดฟันสมัยใหม่ ซึ่งดามอนเนี่ยเป็นชื่อยี่ห้อหนึ่งของเครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่นนะคะ แบบที่ไม่รัดยาง พัฒนาโดยทันตแพทย์จัดฟันชาวสหรัฐอเมริกา ที่ชื่อว่าดร.ดไวท์ เดมอนนะคะ เป็นนวัตกรรมที่ถูกยอมรับและได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยปรับปรุงรูปหน้าให้ดูดีขึ้น ลดความจำเป็นที่จะต้องถอนฟันนะคะ แล้วก็ลดความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือจัดฟันภายนอกช่องปากค่ะ จุดเด่นของการจัดฟันดามอนนะคะ จะอยู่ที่การทำงานของเครื่องมือจัดฟัน เพราะเขาจะมี sliding bracket ค่ะ ที่เป็นวัสดุติดบนผิวฟัน ผสมผสานกับการใช้ลวดจัดฟันชนิดพิเศษนะคะ เป็นลวดรุ่นใหม่ที่ผลิตจากวัสดุทันสมัย ลื่นเรียบ สามารถให้แรงจัดฟันได้อย่างนุ่มนวลต่อเนื่อง ยาวนาน และก็ไม่สะดุดนะคะ สามารถจัดฟันในเคสที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดายนะคะ ช่วยขจัดความยุ่งยากในการมัดลวดจัดฟัน หรือการใช้ยางจัดฟันสีๆนะคะ ที่เขาจะเสื่อมสภาพง่าย หรือว่าการใช้ลวดเล็กๆ มัดฟันในการจัดฟันแบบธรรมดานะคะ ที่จะมีปลายของลวดมัดฟันนั้นๆไปแทงหรือทิ่มเนื้อเยื่อรอบช่องปากนะคะ เครื่องมือจัดฟันชนิดนี้ค่ะ ยังลดแรงเสียดทาน สามารถบังคับการเคลื่อนตัวของฟันได้อย่างคล่องตัวทำให้สามารถเคลื่อนตัวฟันไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ได้เร็วกว่าการจัดฟันทั่วๆไป โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาพบทันตแพทย์จัดฟันทุกเดือนด้วยค่ะ ลักษณะเฉพาะของ bracket จัดฟันแบบดามอนนะคะ ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าเป็น sliding bracket หรือบางครั้งเขาจะเรียกว่า self ligating bracket นะคะ ลักษณะเนี่ยของเขาก็คือจะเป็นบานล็อกนะคะ เปิดและปิดในการจับลวดแทนการใช้หนังยางรัดฟันนะคะทำให้ผู้ป่วยที่เลือกใช้เครื่องมือจัดฟันแบบดามอนเนี่ยจะไม่ต้องอดทนต่อแรงยางที่ต้องดึงนะคะ ในการรัดลวดแล้วก็เคลื่อนฟันไปกับเครื่องมือทำให้เป็นผลตามมาที่ว่าการใช้เครื่องมือจัดฟันแบบดามอนเนี่ยมีความเจ็บปวดที่น้อยกว่า รู้สึกสบายกว่าเมื่อเลือกใช้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องทนความเจ็บปวดหรือต้องมาพบทันตแพทย์ทุกๆเดือน นอกจากนี้นะคะ การที่ bracket จัดฟันแบบดามอนเนี่ยไม่มียางที่ใช้ยึดนะคะ ผู้ป่วยที่เลือกใช้เนี่ยก็สามารถแปรงฟันนะคะ ได้สะอาดอย่างง่ายดายนะคะ ลดโอกาสในการเกิดคราบของหินปูนนะคะ แล้วก็ทำให้โอกาสในการเกิดฟันผุเนี่ยค่ะน้อยลง ตามปกติแล้วเนี่ยการจัดฟันธรรมดาอย่างที่เราทราบกัน เราต้องมาเปลี่ยนหนังยางอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง แต่การจัดฟันแบบดามอนไม่ต้องใช้เรื่องของหนังยางรัดฟันนะคะ ลักษณะเฉพาะของ bracket จัดฟันแบบดามอนนะคะ ที่เราเรียกว่า self ligating bracket ลักษณะของการเป็นบานล็อกเปิดและปิดแทนการใช้หนังยางยึดทำให้ผู้ป่วยที่เลือกใช้เครื่องมือจัดฟันแบบดามอนเนี่ยไม่ต้องทนเจ็บต่อแรงยางที่ดึงนะคะทำให้รู้สึกสบายและไม่เจ็บปวดเหมือนกับการจัดฟันแบบธรรมดาค่ะ ตามปกติแล้วอะค่ะ การจัดฟันแบบธรรมดาเนี่ยจะต้องเข้ามาพบทันตแพทย์จัดฟันทุกๆเดือน เนื่องจากหนังยางสีๆที่รัดฟันนะคะเสื่อมสภาพ แต่การจัดฟันแบบดามอนเราไม่ได้ต้องใช้หนังยางรัดฟันแบบสี ทำให้สามารถทิ้งระยะห่างการมาพบทันตแพทย์ได้ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือน ทั้งนี้ขึ้นกับความเหมาะสมและก็ระยะนั้นๆ หรือขั้นตอนสำหรับการจัดฟันในช่วงนั้นๆของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ การจัดฟันดามอนนะคะจะใช้ระยะเวลาในการจัดฟันน้อยกว่า เพราะว่าสามารถเคลื่อนฟันได้เร็วกว่า ลวดจะพาฟันเคลื่อนที่ได้แบบลื่นไหล ไม่มีแรงกด ไม่มีแรงรัด ไม่มีแรงเสียดทานจากยางสีๆนะคะ เหมือนกับการจัดฟันแบบธรรมดา การจัดฟันแบบดามอนนะคะมี 2 ประเภท คือ Damon Clear Bracket และ Damon Q Bracket สำหรับ Damon Clear นะคะ จะเหมาะสมกับผู้ป่วยที่ไม่อยากให้ใครสังเกตเห็นว่าตนเองจัดฟันอยู่อย่างชัดเจนนะคะ แต่ทั้งนี้แม้กระทั่ง Damon Q เองนะคะ ก็จะเป็นโลหะค่ะที่ติดอยู่บนฟันเท่านั้น ไม่มีหนังยางรัดฟันสีๆก็จะดูสุภาพ จึงเหมาะสมกับวัยทำงานค่ะ การจัดฟันแบบดามอนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะเหมาะกับเด็กวัยรุ่นด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นที่มีปัญหาเรื่องฟันซ้อนเกมากๆ ขากรรไกรแบบ V shape โดยเฉพาะวัยรุ่นที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยกระดูกขากรรไกรเขาเนี่ยยังมีความยืดหยุ่นอยู่ การจัดฟันแบบดามอนนะคะ ที่ประกอบกับลวดพิเศษนั้นเนี่ยจะสามารถขยายได้ทั้งฟัน แล้วก็กระดูกขากรรไกรของผู้ป่วยได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่วัยทำงาน ที่มีปัญหาเรื่องฟันซ้อนเกหรือขากรรไกรแคบเท่านั้น ยังเหมาะสมกับในกรณีเคสที่ต้องถอนฟัน หรือการดึงฟันเข้ามากๆ เพราะแรงเสียดทานของเครื่องมือน้อย สามารถทำให้การดึงฟันเกิดขึ้นเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ แถมยังไม่เจ็บมากเท่ากับการจัดฟันธรรมดาด้วย หากท่านใดสนใจจัดฟัน สามารถนัดหมายปรึกษาจัดฟันได้ที่คลินิกทันตกรรม Smile & Co ค่ะ